ตัวอะไร เมียแคทไหนดูซิ มันขุดดินอยู่แล้วลูก
น่ารักอะตอนมันขูด
เป็นไรอุ่นเป็นไรฮะ
So beautiful.
So beautiful น่ารักจริงมันขุดดิน
เลยน่ะ
ทางนึงมาป้าถือให้
โอ้นะสีชมพูไป
ไปเลย เพื่อนรอละ
อุ้ยนกเต็มเลยอ่ะ
นี่ไปถ่ายซ้ายนี่
เฮ้ย
เนี่ยเพื่อนเดินมาแล้วเพื่อนเดินมาแล้วอุ่นมาตัวนี้อุ่นมา
แม่หนูจิ้มยังไง ไอ้อุ่นทำไมเสียงเป็นยังไง อุ่นทำไมเสียงเป็นนี่
อ่ะอุ่นยื่นเดี๋ยวยื่น
ใจเย็นใจเย็นเย็นนะ
ลิ้นมันยาวเดี๋ยวมันเลื่อมมาเองแหละอุ่น งำ
ไม่
เอ้ยวันนี้ไม่กลัวแล้วเว้ยเอาตัวไหนให้อุ่นให้ตัวไหน
หลบมาจิ้มก่อน อุ้ยน่ารักใจเย็นใจเย็น
อีกทีนึง
ใจเย็นแมลง เอ้ยใจเย็นยีราฟ
เอาอุ่นจะให้เองบ้างไหม
มาอุ่นลองให้เองเออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น โอ้ยน้ำลาย หมดแล้วอยากลงไปดูข้างล่าง
เอาไปดิ bye bye ก่อน bye bye ยีราฟก่อน
ยีราฟสุดที่รัก
อายุเลยนี่เลย
สุดยอดครับทีเด็ดหมัดเท้าเข่าศอกต้องมา ให้โชว์ทีเด็ดไม่ใช่มาถอนแกง เอาครับเรามาชมโชว์ชุดต่อไปครับ The Magic Show หรือว่ามายากลครับนี่อุปกรณ์ครับมีลูกกอล์ฟครับมาพร้อมรับไป ลักษณะแล้วคือครับ
เอาวางบนปาก ลูกปิงปองวางบนปาก
พร้อมครับจับไปเลยครับ one two three
เอาลูกปิงปองวางบนปาก หาย
อุ่นมองเห็น ไหม
One more time, one more time, one two three สุดยอดครับการเล่น
เอาออกมา
อมอยู่
ดูเป็นไง
มันเอามือถือเมื่อกี้อะเห็นไหม
แน่
เมื่อกี้เอามือถือแล้วก็อม
ขอคืนครับ นะนี่ฮะโบวี่คุณตอนอัมวา Red Corner
มันยังไง
ไหน
เอาพัดลมนะคะเอ้ยพัด
กราบไป ไทย กราบลงไป กราบลงไปอีก ยังไงฮะ หลับ sleep เฮ้ย wake up อะไร ใจเย็น แม่ระวังหน่อย วันนี้เขาจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าครับมาคอยลุ้นกันดีกว่าเฮ้ย เลือกเอาจริงๆเจ้านี่ อะไรเนี่ย ยอดครับผม ได้แล้ว พร้อมแล้ว Ready fight ครับต่อยซ้ายต่อยขวาล้วงมาเข้าไปยังไงฮะโอ้โหดูเดือดนะทีเข้าลงไปกระโดดขึ้นเชือก elbow elbow หักศอก เดี๋ยว
ปินเห็นปิงปิงข้างบนไหม
เข้ามุมก่อนนะ
ช่วยเชียร์อยู่ข้างบน
โอเคนะฮะ โอเค blue corner is okay ready fight เอา ทีบเข้าไป เข้ามุมไปยังไงฮะตีเข่าตีเข่า เดี๋ยวแล้วล้มลงไปนะ นี่มั่นใจครับผมอ่ะกรรมการ referee 1 2 3 4 5 6 เฮ้ย โอเคครับอย่าหมดลงดูไม่ดี พร้อมแล้ว ready fight มาล้วงมาเข้าไป ถีบเข้าไปแล้วยังไงต้องยิงล้มลงไปนะกรรมการนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย why did you come เฮ้ย
7 8 9 10
ตัวใหญ่ไหมอุ่น
มันอยู่ข้างในนู่นสองตัว
โอ้
รวมกันก็พันปีแล้วเนี่ย
เหรอ เต่าล้านปี
<laughs> ว่าใครเต่าล้านปี
ป้า
ใครชี้ที่อุ่นใครเป็นเต่าล้านปี
โอนไม่มีค่ะ เฮ้ยมันนอนอ่ะตัวนั้นอ่ะพุงมันป่อง
คนเป็นสัตว์ทุกคนเลยรู้นะคะ
ไป
ฟลามิงโก้
ไว้ฟลามิงโก้ทำไมมันเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย
มันชอบกินกุ้ง
ชอบกินกุ้งเหรอ
สาหร่ายมันกินปูด้วยมันกินปลา มันกินหอย มันกินสาหร่าย เนี่ยป้า
สีชมพูบนร่างกายเกิดจากสาร สีแคนทาแซนินแซนทีนแอสตาแซน
ฮะ
มันกินปลากินปูกินกุ้งกินหอยกิน
ทิน
เห
สาหร่าย
โอ้เก่งเว้ย
รอ เก่งเว้ย พี่น้องนี่เก่งจริงๆ
ฟลามิงโก้ดิ
แม่
สีแดงมากเลย
มันกำลังจะบิน มันบินได้ไหมอ่ะป้า
บินได้สิคะ
การยืดขยับปีก
ต้องขยับปีกมันจะช่วยพยุงตัวเหรอเหมือนฟลามิงโก้เหรอ
เมื่อกี้ฟังก็มันหามุ้ยมันคาบกิ่งไม้อ่านหน่อย
มันคือตัวอะไรอ่ะ คืออะไรลูก
พี่ลินอ่านสิ
Scarlet
Scarlet Ibis
Ibis โอ้โหมันสีมันแดงมากเลยนะลิน
เป็นนกที่มีสีสัน สดใสสวยงามที่สุดในโลก
โอ้โห
อีกชนิดหนึ่ง
มีขนสีแดงสดทั่วตัว ยกเว้นปลายปีกมีสีดำ เหตุที่มีใกล้เลย
มันทะเลาะกับฝูงเป็ดอยู่ไอ้อุ่นมันทะเลาะกับ
<laughs> นี่ไงโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่ไงโผล่มาแล้ว มันร้อนมันลงไปอาบน้ำ
ฟันคมนะเรียน
นู่นตรงไกลๆนู่นอีกสองตัวนู่น
เหลือน้อยกว่า 2,500 ตัว จึงเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์และเป็นสัตว์ป่าสงวนของไทย อุ้ยมันพ่นน้ำ
ดูตัวนั้นเลยยืนได้ด้วย
ตัวนั้นยืนเลยอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไร
ตัวใหญ่กว่าลินอีกนะเนี่ย
ใหญ่กว่าสิ
ตัวใหญ่กว่าอุ่นอีก
แล้วทำไมมันมีแครอทอยู่ข้างใน
โอ้ยอุ่นมันใกล้อุ่นมากเลยตัวนี้
มีแครอทอยู่ในนั้น
มีป่ะ มีเหรอมีขนด้วยเหรอ หนังมันลูก <laughs> เห็นชัดเลยนะ
มันกินแครอท
มันกินแครอทด้วยอ่ะ นี่ปลานิล ตอนแรกปลาที่ว่าอยู่ทะเลมาอยู่ในทะเลก็ได้น้ำจืดก็ได้ กินใบตองลินอุ่น
อุ้ยมันใช้มือจับ
อุ่นมันมีขนจริงๆด้วยดูดีๆดิเห็นปะ
มือจริง
เห็นปะ
จริงมันมีขน
เห็นไหมมันมีขนที่หลังเห็นไหม
จริงจริงป้ามันมีขนใหญ่เท่าป้าเลย
เออ
ก็ป้าขนเส้นใหญ่ป้าโตแล้ว
<laughs>
ทำไมมันตัวสูงกว่าคน
ดูมันใช้มือจับ
ใช้มือจับเฮ้ยมันชนหัวเพื่อน อ้าวแล้วเพื่อนก็กินต่อมัน
<laughs>
กัน